มาดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีกันต่อนะคะคุณผู้ชมจะบอกว่าคือรอดตายอย่างหวุดหวิดเลยนะคะมีรถเก๋งค่ะเสียหลักไปชนกับเสาไฟและปรากฏว่าไฟเนี่ยลุกท่วมเลยนะคะหลังจากนั้นรถเก๋งเนี่ยไปตกอยู่ที่ร่องกลางถนนแล้วคนที่อยู่ภายในเนี่ยคุณเชื่อไหมว่าคลานออกมาได้อะ
อ้อ ค่ะ โอ้โฮ
คลานออกมาได้แล้วก็รอดตายอย่างหวุดหวิดเลยนะเนี่ยเป็นสภาพรถเก๋งคันที่เกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคือช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยคุณดูสภาพนะ
ค่ะ
พังยับแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม จุดเกิดเหตุก็คือหน้าสถานีน้ำมันปตท.บนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบหกสายกระทิงลายปลวกเกต อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะคะหลังจากที่เกิดเหตุแล้วทั้งกู้ภัยตำรวจก็ลงพื้นที่นะคะพอไปถึงเนี่ยไปพบ รถเก๋งคันนี้นะคะยี่ห้อเชฟโรเลตสีบรอนซ์ถูกเพลิงลุกไหม้เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้สารเคมีฉีดสกัดก่อนที่จะลุกลามสภาพตัวรถก็ได้รับความเสียหาย ทีนี้ ใกล้กันเนี่ยไปเจอสองคนก็คือนายพายุพิมพ์ดีอายุสามสิบเอ็ดปีเป็นพนักงานของโรงงานแล้วก็แฟนของเขาก็คือนางสาววิชุดาปัตตถาอายุยี่สิบห้าปีเคราะห์ดีมากทั้งคู่เนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บไม่เป็นอะไรนะคะแต่อาการตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยคือตกอกตกใจแล้วค่ะสอบถามนายพายุเนี่ย เล่าบอกว่าขณะที่เดินทางกลับจากระยองมุ่งหน้าชลบุรีระหว่างที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนช่องทางจราจรก็คือจะเปลี่ยนเลนเนี่ยนะคะมีรถเนี่ยมันเปลี่ยนเลนเข้ามาพอดีเช่นเดียวกันจึงตัดสินใจหักหลบพอหักหลบเสร็จปุ๊บก็เลยทำให้รถของตัวเองเนี่ยเสียหลักหมุนไปฟาดเข้ากับเสาแล้วก็ตกลงมาร่องกลางถนนแบบที่เห็นจนเกิดเพลิงลุกไหม้ตัวเองและแฟนสาวพยายามตะเกียกตะกายหนีเอาตัวรอดออกมาจากรถได้สำเร็จแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ตอนชนนี่เกิดเพลิงไหม้ด้วยเหรอครับ
ขอบคุณมาก
แล้วรักรักใครมาช่วยพี่ดึงออก
ออกมาเอง
ออกมาเองเหรอ
ค่ะ
ตอนนั้นตกใจไหมครับ
ตกใจแต่ไม่รู้ว่ารู้แต่ว่าต้องออกมาก่อนเพราะว่าไฟมันลุกข้างในอะค่ะ
เนี่ยค่ะคุณผู้หญิงคนนี้ก็คือคุณวิสดาเนี่ยนะคะบอกว่าปาฏิหาริย์ที่รอดตามมาได้เนี่ยเชื่อว่าก็เป็นพระนะพระที่คุณแม่ให้ไว้ไว้ติดตัวแล้วก็ไว้ติดหน้ารถค่ะ
อืมโชคดีนะคะรอดได้เนาะเออร้ายแรงทีเดียวอุบัติเหตุครั้งนี้
ค่ะ อ่า